น้าค่อมชวนชื่นจากไปอย่างสงบหลังโคม่าไม่ตอบสนองต่อการรักษา สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่น ตลกชื่อดังที่เมื่อวานนี้ Fan First Channel ได้ลงคลิปอาการโคม่าล่าสุดเมื่อเช้านี้จากไปอย่างสงบแล้วรายละเอียดไปฟังได้ในคลิปข่าวนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากไปอย่างไม่มีวันกลับสร้างความเสียใจต่อบรรดาคนรอบข้างและคนที่รักอย่างมากสำหรับค่อมชวนชื่นหรือที่ทุกคนเรียกน้าค่อมตลกชื่อดังผู้มีคำพูดติดปากเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ว่าใครได้เจอมักจะขอให้ด่าสักหนึ่งครั้ง โดยน้าค่อมได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 7:30 น.ของเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 เนื่องจากมีภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ด้านลูกสาวไอซ์ณภัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจค่อมชวนชื่นว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะโดยก่อนหน้านี้น้าค่อมป่วยด้วยโรคโควิด -19 ก่อนที่เชื้อจะลงปอดอาการปอดอักเสบไตวายเฉียบพลันจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจฟอกไตก่อนจะย้ายจากโรงพยาบาลวิภารามไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ตามที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์นะครับทาง Fan First Channel ก็ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของน้าค่อมและขอให้ดวงวิญญาณของน้าค่อมไปสู่สุคตินะครับอย่าลืมดูแลตัวเราเองเพราะเรายังมีครอบครัวและคนที่เรารักรอบตัวโควิดครั้งนี้ขอให้เราก้าวข้ามไปด้วยสติและความไม่ประมาทด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ